กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกพระองค์และสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านวันนี้กระผมได้รับโอกาสให้สรุปข้อธรรม ตอนเสียงธรรมนำแสงสว่างแก่ดวงจิต เชิญรับชมรับฟังครับ เสียงธรรมนำแสงสว่างแก่ดวงจิต ดารุมาโนะโอโตวะทามาชินิฮิการิโอโมตาราชิมัส ผู้ที่ไม่มีเสียงธรรมย่อมไม่มีแสงสว่างในตนแล้วจะเดินต่อไปอย่างไร โคเอโนะไนฮิโตคาเรโนะนากานิ ฮิการิ วาไนดาโร โดยาเตอิกุโนะ คนที่ยังมืดบอดไม่มีธรรมคำสอนคอยชี้ทาง ก็เหมือนคนไม่มีแสงสว่างนำทางตน เดินไปแบบมืดๆหวาดกลัวผิดพลาดบ้างดีบ้าง มาดาเมกะมิเอไนจินโดโอ มิชิบิกุ ดารุมาโนะโอชิเอวะอาริมาเซน คาเรโอมิชิไบกุฮิการิโอ โมทาไน ฮิโตโนะโยนะโมโนเดส 暗闇の中を歩く、怖がるいくつかの間違い、いくつかの用意。คนที่มีเสียงธรรมคอยสอนคอยบอก เวลาจะทำอะไรจะไปไหน ดวงจิตจะสว่างด้วยเสียงธรรม ด้วยแสงธรรม แน่นอนว่าคนที่เดินทางในแสงสว่างย่อมไม่ทุกข์ ไม่กังวลไม่เร่าร้อนไม่หลงทางไม่บาดเจ็บไม่ต้องลองผิดลองถูกคนที่มีเสียงธรรมนำทางในจิตเป็นเช่นนี้ ดารุมาโนะโคเอโอโมเตอิรุฮิโตวะโอชิเออิสึนานิโอชิ โดโคเออิกุเบกิ คาโอโอชิเอมัส โคโกโรวะดารุมาโนะโอโตเด เทระสะ เรมัส もちろん、だるまの光でこの中を旅する人は苦しむことはありません。心の中に抱擁を持っている人はこんな感じです。สมมุติว่าเรากำลังเดินทางเจอกับอุปสรรคมากมาย เราจะมีเสียงธรรมแสงธรรมนำทางเรา โดยขึ้นมาที่จิต สอนมาที่ใจ เกิดขึ้นในตัวเราเอง นำทางเราไปสู่แสงสว่าง ข้ามพ้นไปได้ในที่สุด วาตาชิตาชิกะ เรียวโกชิเตอิรุโต ชิมาโช โอ คุโนะโชไกนิโซกุชิตะดารุมะโนะ โอโตโต ดารุมะโนะ ฮิการิกะวาตาชิตาชิโอมิชิ บิเต คุเรมัส 私たちは心に立ち、心に教え、自分自身の中で起こります。僕らを光へと導いてその先日果てまで。เธอทั้งหลายจึงมีทั้งกลุ่มที่มีแสงสว่าง เพราะมีศีลภาวนาฟังธรรม จึงมีแสงสว่างนำทางจิตตน ไคริสึกะอาริอิโนริโฮนิมิมิโอคาตามุเกเต อิรุโนเดอานาตาโนะโคโกโรโอมิชิบิกุฮิการิกะอารุคาราเดส แต่อีกกลุ่มยังไม่เข้าถึงเสียงธรรม จึงไม่มีแสงธรรมนำทาง จึงยังสับสนมึนงงหลงทางอยู่ ยังมืดอยู่ หวาดกลัวกับสิ่งต่างๆอยู่ ชิกาชิเบสึโนะ กุรุปุวะมาดะดัมมาโนะโอโตนิทัชชิเตอิมาเซน ยูเอนิมิชิเบไบคุเบกิโฮกะนาคุ それゆえになお混乱し、ぼんやりし、迷い、なおも暗く、物事を恐れている。ใครที่ยังมืดบอดอยู่ให้หมั่นประพฤติปฏิบัติฟังธรรมเถิด เพราะธรรมนี้มีแสงสว่างที่จะนำทางดวงจิตให้ หากเธอไร้เสียงธรรมย่อมไร้แสงสว่างนำทางจิตตน まだ目が見えない人ほど、方には心を導く光があるからです。あなたが無言なら心を導く光はないだろう。หากใครฟังธรรมบ้างแล้ว ปฏิบัติบ้างแล้ว แต่สิ่งทั้งหลายยังไม่สว่างพอ จงรีบขนขวายสร้างบุญเพิ่มเติม ฟังธรรมให้เข้าใจกว่าเดิม ฟังแล้วไตร่ตรองให้เข้าถึงเสียงธรรมปลูกฝังในจิตตน จะเกิดแสงสว่างมากกว่าเดิม ดาเรคะกะดารุมานิมิมิโอ คาตามุเกรุนาระอิคุสึกะ練習する。しかし、物事は十分に明るくありませんでした。より多くのメリットを生み出すために迅速に行動してください。もっと理解するためにダルマを切ってください。ダルマの音にアクセスするために耳を傾け、熟考してください。心の中で培われた以前よりも多くの光を生成します。หากใครฟังธรรมแล้วเข้าใจดี ปฏิบัติดีแล้วกลัวบาปกรรมทั้งหลาย ธรรมเกิดขึ้นกับจิตตนตลอดเวลา เมื่อเจอเรื่องใด คนผู้นั้นพึงรักษาแสงสว่างไว้กับจิตตนเสมอ ดัมมาโอคิกิโยกุริไกชิโยกุจิตเซนสุรุฮิโตวะดาเรเดโมซุมิ อิ เอโนโอโซเร ดารุมะวะอิสึเดโมโคโกโรนิ โอโคริมัสโซโนฮิโตวะนานิกะ นิเดอัตตโตกิ ซึเนนิ ฮิการิโอโคโกโรนิโทเมเต โอคุเบกิเดส และจงชี้ทางสว่างแก่ผู้อื่น ให้เขาได้เห็นเช่นดังตนเถิด そして他の人に道を示します。彼に彼自身を見てもらいましょう。การข้ามฝั่งวัฏฏะสงสาร คนควรทำตนให้ตาสว่างจึงว่ายพ้นไปได้แท้จริง หากตาบอดอยู่ย่อมถูกสายน้ำพัดจมหายไป 思いやりの道を渡る人々は自分自身を明確にする必要がありません。それで彼は実際に泳いで逃げることができました。そしてもし彼が盲目だったら彼は川に流されたでしょう。จงทำตนให้แจ้งสว่างในตนเถิด自分自身を啓発してください。終わりました。การสรุปข้อธรรมในวันนี้ ขอเสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ญาติบุญญาติธรรมทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ